เอาเร็วๆรีบปิดฝาดีว่าเดี๋ยวมีคนมาเห็นหรอก
เทเลยพี่เทเลย พี่เบเร็วหน่อยพี่
เออ
พี่นิดนึงโอเค
โอเค
ฝาพี่ พี่แน่ใจนะว่าจะไม่มีใครจับได้อะ
แน่ใจดิวะเจ้านายก็ไม่อยู่แถมตรงนี้ก็ไม่มีกล้องถ้าโดนจับเนี่ยนะโดนไปนานแล้วเอาเป็นว่าแกรีบขนน้ำอัดลมไปได้แล้วเดี๋ยวฉันเนี่ยเสร็จงานเดี๋ยวตามไป
ได้เลยพี่ รีบมานะพี่
เออ
เหมือนยังพี่
เออเหมือนแล้ว
เอ้ยพี่แล้ววันนี้เจ้านายพี่ไม่อยู่เหรอ
เออใช่มันไม่อยู่แต่ก็ดีแล้วทางสะดวก
ใช่เลยเนี่ยเมื่อวานทำน้ำขายก็ได้ตั้งหลายบาทเนี่ย
เออดีแล้วเร็วเร่งมือเข้า
หวยเลยพี่ ผมเทนะ
เอาเลย
จับไปด้วยนะพี่
สวัสดีครับคุณบีคุณตั้ม
สวัสดีจ้ะเบวันนี้เป็นไงบ้างจ๊ะขายของเป็นไงบ้าง
อ๋อก็เรื่อยๆครับ
นี่ก็ได้เวลาเลิกงานแล้วนี่เบกลับบ้านเลยก็ได้นะ
อ๋อได้เลยครับขอบคุณมากครับ
มาเด้อมาเด้อน้ำเย็นชื่นใจเด้อ อ่ะมาแล้วเหรอพี่ เออนี่พี่ว่าแต่ที่พี่ขโมยน้ำอัดลมมาเนี่ยเจ้านายพี่ไม่รู้เลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยก็มันสองคนไม่รู้ไงล่ะนี่เราขโมยมาตั้งหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้วนะแต่มันก็ยังจับไม่ได้สักทีอ่ะ
ดีเหมือนกันนะพี่เจ้านายพี่เนี่ยโคตรจะโง่เลย
เพราะแบบนี้ไงมันถึงต้องตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดอย่างพวกเราอะ
น้ำเด้อน้ำเย็นชื่นใจจ้า
น้ำเย็นๆเลยจ้าหวานเย็นชื่นใจอร่อยจ้าหวัดดีจ้าคนสวยรับน้ำอะไรดีจ้า
แหมชมขนาดเนี้ยเดี๋ยวก็เหมาหมดทั้งร้านซะเลย เอาน้ำโค้กแก้วหนึ่งค่ะเท่าไหร่คะ
หนึ่งแก้ว25 บาทเลยจ้า เอายืนทำไมไปตักน้ำแข็ง
จ้ะนี่ครับ
ได้แล้วจ้าคนสวย เก็บตังค์ไว้
พ่อค้าโค้กบ้าอะไรเนี่ยทำไมรสชาติมันแบบเนี้ยนี่เอาน้ำอะไรมาหลอกขายให้ฉันปะเนี่ย
เอ้ยเปล่านะพวกผมไม่ได้หลอกขายนะครับ
ไม่ได้หลอกบ้าอะไรนี่มันไม่ใช่น้ำโค้กแล้วนี่มันน้ำเปล่าผสมสีชัดๆ
มันจะไม่ใช่โค้กได้ไงคุณลูกค้าก็เนี่ยพวกเราขโมยเฮ้ย ซื้อมากับมือน่ะ
ถ้าพวกคุณไม่เชื่อก็ลองชิมดูสิ
ไอ้ดิมไอ้บ้าเอ้ยทำอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยพี่น้ำในขวดไม่ใช่โค้กจริงด้วย
จริงเหรอวะมันจะเป็นไปได้ไงอ่ะไหนจะขอชิมหน่อยดิ เป็นไปได้ไงวะ
เอาเงินฉันคืนมาเลยนะก่อนที่ฉันจะไปแจ้งตำรวจข้อหาหลอกลวงผู้บริโภค
อย่านะครับอย่าแจ้งนะครับไอ้ดิมรีบคืนเงินเข้าไปดิวะเดี๋ยวก็ซวยทั้งคู่หรอก
เสียลมจริงว่าและไอ้พวกหน้าตาแบบเนี้ยต้องไม่ใช่คนดี
เอา โอ้โหตัดสินคนที่หน้าตาอย่างนี้ได้ไงวะตัวเองสวยตายแหละโอ้โหนี่ถ้าไม่เดี๋ยวว่าเป็นลูกค้านี่นะจะไม่ชมหรอกเว้ย เฮ้ยไอ้ดิมนี่แกทำอะไรของแกวะ
พี่น้ำอัดลมทุกขวดเนี่ยเป็นสีผสมอาหารหมดเลย
ฮะสีผสมอาหารเหรอหมายความว่าไงวะเฮ้ย
ก็หมายความว่าพวกแกสองคนเนี่ยโดนหลอกไง
เฮ้ย คุณบิวคุณตั้ม
โอ้ คุณเนี่ยนะจะถึงร้านอยู่แล้วเนี่ยคุณมาลืมโทรศัพท์อะไรเนี่ย
ฉันขอโทษนะคะ แต่ว่ามันจำเป็นจริงๆอ่ะ ฉันต้องไล่ตอบไลน์ลูกค้า
บิวนั่นใครมาทำอะไรลับๆล่อๆหลังร้านเราอะ
นี่เบมันขโมยน้ำอัดลมร้านแล้วเหรอ พี่ตั้ม เอาแบบนี้เลยเหรอพี่
อืม แบบนี้แหละหนามยอกต้องเอาหนามบ่งมันหลอกเราเราก็หลอกมัน
ไง โดนหลอกคืนบ้างเนี่ยรู้สึกยังไง
นี่เบนี่นายเป็นคนมีความสามารถนะแต่น่าเสียดายใช้ความสามารถในทางที่ผิด
พี่เอาไงดีพี่หนีเลยไหม
หนีไปก็ไม่รอดหรอกเพราะยังไงตำรวจก็จำหน้าพวกแกสองคนได้อยู่แล้ว
หมายความว่าไงอะ
เชี่ย กล้องวงจรปิดมันมาได้ไงวะ
ไหนพี่บอกหลังร้านไม่มีกล้องวงจรปิดไง
โอ้ยก็ตอนนั้นมันไม่มีนี่หว่า
ใช่ตอนแรกมันไม่มีแต่ตอนนี้มีแล้วไง
ติดแอบแอบหน่อยนะคะช่างจะได้ไม่มีใครเขาสงสัย
ครับรู้แล้วครับแหมสั่งจังเลยไม่ให้ช่างนะ
อ้าวเหรอคะนึกว่าใช่ช่างซะอีก อุ๊ย ล้อเล่น
คราวนี้แกสองคนไม่รอดแน่ นี่ฉันลงทุนติดกล้องวงจรปิดเพื่อแกโดยเฉพาะเลยนะเว้ยเบแกควรจะดีใจนะเว้ย
ดีใจก็มาแล้วคุณตั้ม
นี่แล้วใครใช้ให้นายทำช่วงแต่แรกพวกเราสองคนเนี่ยอุตส่าห์ให้โอกาสนายให้งานนายทำให้เงินนายแถมยังมีข้าวให้กินฟรีด้วยซ้ำอ่ะแทนที่นายจะสำนึกบุญคุณแต่กลับหักหลังกันแบบนี้เนี่ยนะ
โอ้มีงานดีๆให้ทำไม่ชอบเนี่ยชอบเป็นขโมยมันก็ต้องจบไม่สวยแบบนี้แหละวะไอ้เบ
โอ้ถ้าฉันมีรายได้สูงๆมีเงินเยอะๆเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยฉันคงไม่ต้องมาทำอะไรแบบนี้หรอก
นี่คนที่เขาหารายได้ได้น้อยกว่านายเนี่ยเขายังเลือกที่ไม่เป็นขโมยเหมือนนายเลยนายอย่ามาอ้างไปหน่อยเลยของแบบนี้มันไม่ได้อยู่ที่รายได้หรอกนะมันอยู่ที่จิตใต้สำนึกต่างหาก
ชีวิตนี้มันมีทางออกตั้งเยอะเว้ยเบที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแต่ถ้าแกเลือกทางนี้เนี่ย แกก็ต้องไปสถานีตำรวจกับฉัน
โอ้ยรู้แล้วนะไม่ต้องย้ำก็ได้อะ
มานี่
นี่ ยอมมอบตัวได้ละโทษหนักเนี่ยจะได้กลายเป็นเบาต่อให้นายหนีเนี่ยตำรวจเขาก็ตามนายเจออยู่ดี
ไปเดี๋ยวฉันพาไปส่งถึงหน้าคุกเลย
โอ้ยรู้แล้วนะไม่เห็นต้องย้ำเลยอ่ะ
โอ้พวกพี่คนเดียวเลยเนี่ย
พวกมึงนั่นแหละ
เถียงกันได้ไปทั้งคู่
โอ้โห
คุณโหน่งคะ โจ๊กเกอร์ลูกเราเนี่ยสอบได้ที่10ของชั้นเลยนะคะลูกเราเก่งมากๆเลยค่ะ เราไปหาลูกกันเถอะค่ะ
ได้จ้ะ โจ๊กเกอร์พ่อซื้อของขวัญมาให้ดูสิชอบไหม
อะไรกันตุ๊กตาเนี้ยผมไม่เอา
เฮ้ย โจ๊กเกอร์ทำไมทำแบบนั้นล่ะลูก
ผมไม่อยากได้ตุ๊กตาปัญญาอ่อนนี่ผมอยากได้รถบังคับคันใหญ่ๆ
ใจเย็นๆก่อนนะโจ๊กเกอร์ คุณโหน่งคะ คุณซื้อรถบังคับให้ลูกได้ไหมคะ ฉันไม่อยากให้ลูกเสียใจอ่ะ
เออ
นะคะคุณโหน่งลูกอุตส่าห์สอบได้ที่10เลยนะคะ
ก็ได้จ้ะ งั้นเดี๋ยวพ่อไปซื้อรถบังคับคันใหญ่ให้วันนี้เลยเอาคันใหญ่ที่สุดในร้านเลยนะ
เชยโย
ชีต้า แม่มาแล้วรอนานไหมลูก แล้วหนูเป็นอะไรอ่ะลูกทำไมทำหน้าแบบนั้นสอบไม่ผ่านเหรอ
เปล่าค่ะ หนูสอบได้ที่หนึ่ง แต่ว่า พ่อไม่มีของขวัญให้หนูเลย พ่อให้แต่โจ๊กเกอร์
มากับแม่ นี่คุณโหน่ง ต้องให้ฉันเตือนสติคุณอีกกี่ครั้งว่าคุณเนี่ยเป็นพ่อที่มีลูกสองคน
นี่ ครอบครัวเขากำลังมีความสุขกันอยู่เมียเก่าอย่างเธอยุ่งอะไรด้วยไม่ทราบ
ฉันก็ไม่ได้อยากยุ่งด้วยหรอกนะ ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยไม่ใช่พ่อของลูกฉัน แต่ว่าถ้าเกิดคุณยังคิดว่าคุณเป็นพ่อของชีต้าอยู่เนี่ย คุณก็อย่าทำให้ชีต้าต้องเสียใจไปมากกว่านี้เลย
คุณโหน่งคะไม่ต้องไปสนใจหรอกค่ะเราไปถ่ายรูปครอบครัวกันดีกว่านะคะ ไปค่ะ
ชีต้า
<laughs> ตลกจังคนอะไรมีพ่อพ่อก็ไม่รัก
โจ๊กเกอร์ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ ถึงยังไงเราก็เป็นพี่น้องกันนะ
ใครอยากเป็นพี่น้องกับลูกคนเก็บขยะไม่ทราบฮะ ขนาดชุดยังทำจากขยะเลยเป็นเรานะเราไม่ใส่หรอกอายคนฮ่าฮ่า
ชีต้าทำไมทำแบบนี้ล่ะลูกแม่เย็บให้หนูทั้งคืนเลยนะ
ก็หนูอายนี่แม่
โจ๊กเกอร์ ทำอะไรพี่เขาเนี่ยทำไมพี่เขาถึงเป็นแบบนี้ล่ะลูก
แม่ผมไม่มีพี่สักหน่อยผมเป็นลูกคนเดียวไปดีกว่า
ชีต้า ไม่เป็นไรนะลูก ลูกไม่ต้องเศร้าไป ถึงพ่อเขาจะไม่มีของขวัญให้ลูก แต่แม่เนี่ยมีของขวัญมาให้หนูนะจ๊ะ
แม่มีของขวัญให้หนูด้วยเหรอ
มีสิจ๊ะ
บาร์บี้ บาร์บี้จริงๆด้วย หนูชอบบาร์บี้ที่สุดเลยค่ะ
แม่รู้ว่าหนูชอบบาร์บี้ไง แม่เนี่ยตั้งใจเก็บเงินซื้อมาให้เป็นของขวัญวันปิดเทอมของลูกเลยนะ
แต่มันคงจะแพงมากเลยใช่ไหมคะ
ถึงมันจะแพงก็ไม่เป็นไรหรอกลูก เพราะว่าลูกของแม่เนี่ยสอบได้ที่หนึ่งทั้งที แม่ก็ต้องซื้อบาร์บี้มาเป็นของขวัญลูกสิจ๊ะ
ขอบคุณค่ะแม่
ลูกแม่เก่งจัง <laughs> สวยไหม
ทาดา รถยนต์บังคับคันใหญ่ที่สุดในร้านของขวัญวันเรียนจบของโจ๊กเกอร์ไงล่ะครับ
ไม่เอา
ทำไมล่ะลูก
ผมเปลี่ยนใจผมไม่อยากได้รถบังคับแล้ว
ได้ไงล่ะลูกพ่อซื้อมาแล้วหมดตังค์ไปตั้งหลายพันนะ
ก็ผมไม่อยากได้แล้วนี่ครับ
โจ๊กเกอร์ใจเย็นก่อนนะลูกถ้าลูกไม่อยากได้รถบังคับเนี่ยแล้วลูกอยากได้อะไรจ๊ะ
ผมอยากได้ iPhone เครื่องใหม่ล่าสุดครับ
โจ๊กเกอร์ ลูกยังเด็กอยู่เลยนะ จะเอา iPhone ไปทำไมล่ะลูก
คุณโหน่งคะลูกอุตส่าห์สอบได้ที่10อะซื้อ iPhone ให้ลูกเถอะนะคะ
แต่ว่า
แค่ iPhone เนี่ยคุณซื้อให้ลูกไม่ได้เหรอคะ
โอเคเอางั้นก็ได้ งั้นคุณก็เอาเงินไป 50,000 ไปซื้อ iPhone ให้โจ๊กเกอร์แล้วกันนะ
ใช่ยอขอบคุณครับพ่อ
พรุ่งนี้วันเกิดลูก อย่าลืมซื้อของขวัญวันเกิดให้ลูกด้วยนะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
พรุ่งนี้วันเกิดชีต้าน่ะ ผมยังไม่รู้จะซื้ออะไรให้แกเลย ผมเพิ่งให้เงินคุณไป 50,000 เพื่อซื้อ iPhone ให้กับโจ๊กเกอร์ ผมไม่มีตังค์พอที่ซื้อของขวัญให้ชีต้าหรอกนะ
นั่นน่ะสิคะ เอางี้ไหมคะ เรื่องของขวัญวันเกิดลูกของเมียเก่าคุณอะเดี๋ยวฉันจัดการเองค่ะ
คุณหมายความว่าไงกี้
เดี๋ยวฉันเจียดเงินจาก 50,000 นี้ไปซื้อของขวัญให้ชีต้าแล้วก็ไปให้แกเองที่บ้านค่ะ
จะดีเหรอกี้ แล้วถ้าคุณไปบ้านเมียเก่าผมเนี่ยแล้วสองคนนั้นจะว่ายังไงล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะกี้ไปด้วยเจตนาดีคุณไม่ต้องห่วงนะคะพรุ่งนี้คุณก็ไปทำงานได้ตามสบายส่วนเรื่องอื่นเนี่ยเดี๋ยวกี้จัดการเองค่ะ
ขอบคุณมากนะกี้ ผมรักคุณและลูกมากที่สุดเลยนะ
เหมือนเค้กเลยค่ะแม่
ชอบไหมลูก
ชอบค่ะ ถึงจะไม่ใช่เค้กจริงๆ แต่หนูก็รู้ว่าแม่ตั้งใจทำให้หนู
เอาวางไว้ตรงนี้แหละ วางเบาๆด้วยนะ ไปได้ละ ชีต้าจ๋า พอดีพ่อเขาฝากของขวัญวันเกิดมาให้อะจ้ะ พอดีพ่อเขาติดธุระก็เลยไม่ได้มาด้วยตัวเอง หวังว่าหนูจะชอบนะจ๊ะ
นี่พ่อซื้อทีวีจอแบนเป็นของขวัญวันเกิดให้หนูเลยเหรอคะ
นี่มันอะไรกันอะ
เอ้า ก็เห็นเธอสองคนแม่ลูกชอบเก็บขวดขายไม่ใช่เหรอ ฉันก็เลยเอาขวดมาให้ไง หวังว่าจะชอบนะจ๊ะ
ชีต้า แม่ว่าเรามาอธิษฐานขอพรเป่าเค้กวันเกิดกันดีกว่านะลูกนะ
หนูขอให้ต่อไปนี้ หนูกับแม่มีความสุข ไม่ต้องเสียใจอีก
มาจ้ะลูก ถือไหวไหมจ๊ะ
ไหวครับ
คุณโหน่งคะ มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วมันยังไง อธิบายให้ผมฟังหน่อย ว่าทำไมถึงมีเอกสารตรวจดีเอ็นเอระหว่างผมกับโจ๊กเกอร์
คือ
และที่สำคัญเนี่ย ผลตรวจดีเอ็นเอผมกับโจ๊กเกอร์มันไม่ตรงกัน มันหมายความว่ายังไง ผมถามก็ตอบสิ โจ๊กเกอร์ไม่ใช่ลูกของผมใช่ไหม
ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหมแม่ ไม่จริง
คุณยังไปไหนไม่ได้ ตอบผมมาก่อน บอกความจริงกับผมเดี๋ยวนี้
ฉันขอโทษค่ะ ฉันก็เพิ่งรู้ความจริงเมื่อไม่นานมานี่เองอะ ทีแรกฉันก็ไม่มั่นใจอะ พอฉันเอา DNA ไปตรวจ แล้วก็รู้ความจริง ฉันก็ไม่กล้าบอกคุณอะ กลัวคุณจะโกรธแล้วก็รับไม่ได้อะ
แน่นอนอยู่แล้ว คุณจะให้ผมรับได้ยังไงอะ ผมเลี้ยงลูกใครมาก็ไม่รู้ตั้ง8-9 ปี คุณเห็นผมเป็นไอ้หน้าโง่ถึงหลอกผมได้ คุณทำกับผมแบบนี้ได้ไงอะกี้ ผมยอมทิ้งลูก ทิ้งเมียเก่าผมมาแต่งงานกับคุณ เพราะว่าผมรักคุณ คุณก็ท้องมีลูกของผม แต่คุณกลับนอกใจผม คุณไปท้องกับใครก็ไม่รู้อะกี้ แบบนี้นะให้ผมยอมรับ
ฉันขอโทษนะคะ คุณอย่าทิ้งฉันกับลูกเลยนะคะ
ลูกเหรอ เด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกผม ลูกแท้ๆของผมคือชีต้า เด็กที่ผมทิ้งให้โดดเดี่ยวอยู่ต่อ ส่วนคุณเหรอ คุณก็ไปถามความจริงกับพ่อของโจ๊กเกอร์ให้รับผิดชอบเอาเองเถอะ ผมลาก่อนนะ
คุณน้อง กลับมาก่อนค่ะ คุณน้องอย่าทิ้งฉันไป คุณน้อง
ชีต้าลูกพ่อ
พ่อ
เป็นไงบ้างลูก เรียนวันนี้สนุกไหม
สนุกค่ะ
ไปเดี๋ยววันเนี้ยพ่อพาหนูไปกินพิซซ่าดีไหม
เดี๋ยวก่อนแอน ผู้ชายคนนี้เป็นใครอ่ะทำไมถึงแทนตัวเองว่าพ่อกับชีต้า
สามีใหม่ฉันเองอะหรือเรียกง่ายๆก็คือพ่อใหม่ของชีต้า
พ่อใหม่ พ่อใหม่ แล้วผมเป็นใครอ่ะ ผมเป็นพ่อแท้ๆของชีต้านะ
ก็ในเมื่อพ่อแท้ๆเนี่ยดูแลลูกไม่ได้ ก็ให้พ่อใหม่เนี่ยที่เขาดูแลได้ดูแลแทนดีกว่านะคะ ไปกันเถอะค่ะไป
เดี๋ยวก่อนสิแอน ชีต้า พ่อขอโทษนะ ยกโทษให้พ่อเถอะนะลูก
หนูไม่เคยโกรธพ่อหรอกนะคะ ถึงยังไงพ่อก็เป็นพ่อที่ทำให้หนูเกิดมา แต่ตอนนี้หนูมีพ่อใหม่ที่เข้ามาดูแลหนูกับแม่ แล้วพ่อก็กลับไปดูแลครอบครัวของพ่อเถอะนะคะ หนูกับแม่มีความสุขดีค่ะ
นี่คงเป็นราคาที่แกต้องจ่ายสินะ สำหรับการตัดสินใจที่ผิดพลาดไอ้หนู